การแลกเปลี่ยนสำคัญมากที่ทำให้ทำให้ value มันเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อแลกเปลี่ยนมันก็ต้องมีสองอย่างเกิดขึ้นในการกระบวนการแลกเปลี่ยนคือได้กับเสีย ผมพูดถูกไหมครับ ผมได้ของบางอย่างมาแต่ผมก็ต้องเสียบางอย่างไปเมื่อความได้กับเสียมันมามันมาถึงตัวเรามันก็คำถามถามว่าเอ๊ะไอ้ที่เราจะแลกเปลี่ยนไปนี่มันคุ้มไหมผมบอกว่าเราเป็นเจ้าของเงินเราเสียเงินไปแล้วมันได้คุ้มไหม ปกติแล้วคำว่า value โดยโดยโดยธรรมชาติเราพูดกันในฐานะนักการตลาดเรามีการตีความมากมายเดี๋ยวจะให้คุณเห็นนะครับว่า value มีความตีความมากมายมหาศาล ลูกค้าแต่ละคนก็ตีความว่า value ไม่เท่ากัน แต่โดยโดยโดยภาพรวมแล้ว แกนสำคัญของเขา value คือการเปรียบเทียบระหว่างได้กับเสียเวลาลงธุรกิจ ธุรกิจนี้จะคุ้มค่าหรือไม่คำตอบมันก็ต้องได้กำไรมากกว่าที่คุณเสียเงินไปงั้นทุกวันนี้เวลาเราเราขายของถ้าคุณมีคนคนเดียวคุณเป็น monopoly ไม่มีปัญหา ลูกค้าก็จะดูจากความต้องการจำเป็นไหมคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ลูกค้าไม่รู้ว่าว่าว่ามันจะพอแค่ไหนมันก็ยอมจ่ายตามความต้องการแต่ทันทีที่มีคู่แข่งขันปุ๊บ มันจะมี base ให้ลูกค้าเทียบเขาจะเทียบทีว่าเอ้ยฉันใช้เงินให้เธอไปแล้วฉันได้มากกว่าไหมใครให้มากกว่าฉันไปอันนั้นนั่นคำว่า value ก็คือคำว่าได้มากกว่าเสียแต่บนพื้นฐานที่มีตัวเปรียบเทียบด้วยแต่ถึงไม่มีคู่แข่งขันผมยืนยันข้อหนึ่งประเด็นผมว่าคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยผมมาทำสินค้าคนเดียวผมไม่มีคู่แข่งขันแปลว่าผมผมปลอดภัยนะครับผมบอกไม่จริงเพราะในความเป็นจริงแล้วต้องเข้าใจอย่างนึงว่าลูกค้ามีทางแก้ปัญหาของเขาอยู่แล้วงั้นเวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีมันมีวิธีการในการแก้ของมันอยู่งั้นเราเราเราเทียบ value เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นคู่แข่งขันเราเทียบจากวิธีการแก้ปัญหาดั้งเดิมของลูกค้าก็สามารถทำได้ นะ หน้าที่ของเราถ้าหากเรารู้อย่างนั้นแล้วเราจึงต้องสร้าง value ให้กับลูกค้าพูดง่ายๆเราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเมื่อเขาได้ของของเราไปแล้วมันมันมันคุ้มกับเงินที่เขาที่เขาจ่ายไป ถ้าไม่งั้นเขาทำเองดีกว่าเอาผมพูดตรงๆนะบางอย่างผมผมไม่ง้อบริษัท ผมไม่ง้อผมอย่างเช่นผมมาไปกินน้ำที่ไปกินร้านอาหารสักร้านหนึ่งสั่งน้ำมันไม่มาทำไงก็ไม่กิน มันก็ง่ายจะตายถูกไหมครับนะงั้นอย่างปั๊มน้ำมันถ้าคุณไม่สุขผมก็ไปปั๊มอื่นงั้นเข้าใจก่อนนะครับลูกค้ามีอิสระนั้นสิ่งที่สำคัญคือ อย่างที่เราพูดกันบ่อยๆ customer is king ผมไม่ได้พูดเก่าเกินเลยความจริงข้อนี้นะครับแม้กระทั่งมหาตมะคานธีก็พูดว่าเราอยู่ได้เพราะลูกค้า คุณพระเจ้า ข้อนี้สำคัญมากครับคราวนี้เวลาพูดถึง value เราต้องเข้าใจก่อนว่าในกระบวนการแลกเปลี่ยนเนี่ย มันมีสองคนแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะฝั่งลูกค้าที่ต้องการ value นะครับ ไม่ใช่ลูกค้าต้องการ value คนเดียวคนขายก็ต้องการ value ด้วยไม่ใช่ลูกค้ากำไรคนขายขาดทุนไม่มีใครทำให้คุณหรอกนะครับนั้น value มันต้องอะไรผสมผสานทั้งสองฝ่าย ทำให้มันมันลงตัวกันที่สำคัญที่ผมเพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ value มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันมีสังคมจริงอยู่คุณขายระหว่างคุณกับลูกค้าคุณสองคนแต่จริงๆแล้วคนรอบข้างสังคมก็เดือดร้อนด้วยอย่างเช่นสินค้าหลายๆอย่างที่รัฐบาลพยายามกำหนดอย่างเช่นเรื่องของอะไรครับบุหรี่นะครับถามว่า มันเดือดร้อนอะไรผู้ซื้อผู้ขายก็ enjoy ทั้งคู่ผู้ซื้อก็กำไรได้ก็ได้ได้ได้บุหรี่ไปสูบนะครับคนขายก็สบายใจเพราะได้กำไรไปแต่คนเดือดร้อนคือใครคือคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่รัฐบาลที่ต้องต้องเอาเงินมารักษาหมอที่ต้องไปนั่งดูแลตรงนี้ต่างหากที่เป็น value ที่มันคนสองคน happy แต่ภาระมันไปกลับไปตกอยู่ที่คนรอบข้างนั้น value ปัจจุบันนี้มันถึงกลับมาที่ตัวสังคมด้วยเพราะถ้าสังคมไม่ยอมรับสังคมก็จะกีดกั้นคุณเหมือนที่รัฐบาลพยายามออกกฎหมายบังคับพวกคุณ นึกภาพออกไหมครับนั้นสุดท้ายแล้ว value มีอยู่สามปาร์ตี้ ที่เราต้องคำนึงถึงก็คือตัวตัวลูกค้าแหละที่คุณต้องทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาเขาเขาได้กำไรจากจากการซื้อของเราไปสองตัวบริษัทด้วย แต่มุมมองของบริษัทที่ต้องเราพูดกันอีกทีว่าจะมองยังไงให้บริษัทได้กำไร นะครับมันมองระยะสั้นไม่ได้มันต้องมองระยะยาวแล้วก็สุดท้ายต้องคำนึงถึงสังคมด้วย ว่าสังคมต้องได้กำไรด้วยกลับมากลับหาสังคมด้วยไม่ใช่คนสองคนใช้แล้วก็กลับเป็นภาระของของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับสุขภาพต่างๆข้อนี้ก็ต้อง ก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ ว่า value เนี่ยคนมอง value เนี่ยมองได้สี่อย่างใหญ่ๆอย่างที่คุณเห็นอย่างแรกคือ value คือราคาถูกถามใครบางคนคุ้มค่าที่ไหนก็ถูกอย่างเดียว นะครับถูกเป็นเป็นเป็นนิตสินอันนี้คือ value คำแรกข้อที่สอง value หมายถึงการที่ทำไมครับลูกค้าได้สิ่งต่างๆตามที่ลูกค้าปรารถนา คือเอาเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้งไอ้มุมแรกเนี่ยคือมุมมุมเสียก่อนให้เสียน้อยที่สุดภาพออกไหมเราพูดถึงได้กับเสียจำได้ไหมครับ value มีคำว่าได้กับเสีย มุมแรกคือเสียน้อยที่สุดถ้าเสียน้อยที่สุดคือ value แล้วคือคุ้มค่าแล้วอีกมุมหนึ่งก็คืออะไรครับเอ่อได้เยอะที่สุดแล้วได้เยอะที่สุดเสียไม่ว่าขอให้ได้เยอะไว้ก่อนอันนี้ก็ value แล้วเหมือนกันและสุดท้ายอันที่สามนะครับก็คืออันนี้อาจจะเป็นมุมที่เราพูดกันบ่อยๆคุ้มคุ้มคุณภาพคุ้มค่าที่จ่ายไปหรือบางทีเขาเรียกว่าถูกและดี นะเป็นแบบว่าที่มองว่าคุ้มค่าอะไรต้องถูกและดีนะต้องถูกและดีคือเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันนะครับก็ถ้าเราไปถามลูกค้าให้เขาพูดมาว่า value คืออะไรก็จะได้คำตอบอย่างที่คุณเห็นเช่น value คืออะไรครับราคาที่ลดราคาอยู่ value คือถูกสุดๆ value คืออะไรก็ได้ที่ลดราคานะครับที่ราคาพิเศษ value อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผมชอบคนกลุ่มนี้นะ แต่ยากมากเลยอ่ะก็คือ เขาจ่ายเงินตราบใดที่เขารู้สึกว่าเขาตอบปัญไอ้สินค้านั้นตอบสนองปัญหาของเขาได้หรือแก้ปัญหาให้ของเขาหรือเขาได้ นะครับขอให้มันใช้ได้เถอะจะแพงเท่าไหร่ก็ซื้อ Value ก็คือถูกและดี เมื่อกี้นี้บอก สังเกตไหมเราพูดว่าถูกและดี เราไม่พูดว่าดีและถูก สังเกตไหม สังเกตไหมทำไมเราพูดถูกและดีเราไม่พูดดีและถูก เพราะเราอะไรมาก่อนครับ ราคาก่อนนั้นเราเราไม่เคยมีใครพูดว่าเอาของดีก่อนแล้วค่อยถูกแต่เอาของถูกมาก่อน ส่วนดีไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากึ่งกึ่งกันนะขอให้ให้ถูกและดีงั้นคำว่าถูกและดีเป็นเป็นอะไรที่ที่เรามักจะให้ความสำคัญต่อราคาก่อน แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันบางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราที่เราคาดหวัง แล้วก็คำว่าถูกและดีจริงๆมันก็ก็ไม่ง่ายนะครับ ที่ที่คุณจะได้สิ่งเหล่านั้นไปนะครับ อย่างอย่างที่เราพูดถึงว่าถูกและดีอาจจะเป็นสินค้าที่มียี่ห้อและมีการลดราคาสินค้า หรืออีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยที่วันนี้หลายยี่ห้อทำมาที่เรียกว่า affordable quality ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอีกคำเขาเรียกว่า affordable luxury หมายถึงของหรูหราแต่ราคาเอื้อมถึง ไอเดียถูกและดีมันมีไหมผมตอบมันมี เพียงแต่ว่ามันต้องรู้จักคิดนอกกรอบให้เป็นนะครับ ถ้าคุณจะไปอาศัยว่าเออถูกและดีจะต้องใช้กรอบเดิมๆผมเชื่อว่าทำยากมาก มันต้องคิดกรอบใหม่ให้ถูกและดีมันเกิดขึ้นได้ ถัดมาก็คือ value ที่ผมที่ผมพูดไปก็คือได้กับเสียนะครับได้มันมากกว่าเสีย ถ้าเป็นแบบนี้ใครๆก็คงยินดีที่จะที่จะได้สิ่งนั้นไป นะอย่างเช่นอะไรก็ได้ที่ให้มากแต่ว่าจ่ายน้อย นะครับนะหรือว่าอะไรก็ได้ที่ เป็นสิ่งที่แลกกับสิ่งที่ได้มาที่สำคัญที่ผมชอบมากสุดท้ายครับ คือความคุ้มค่าที่ลูกค้ามักจะพูดคือว่าจ่ายเงินไปแล้วไม่เสียตังค์นะ นึกออกไหม คุณเคยรู้สึกอย่างนั้นกับสินค้าที่คุณซื้อมาบ้างไหม คงจะมีแต่ก็ไม่ทั้งหมดทุกชิ้นใช่ไหมบางชิ้นซื้อมาเสร็จเสียดายตังค์เลยไม่รู้ซื้อมาทำไมอย่างอย่างเราไปทัวร์เลยจะพบว่าถ้าคุณจะไปทัวร์ต่างประเทศสักที่หนึ่งทัวร์บางอย่างคุณรู้สึกว่าเสียดายตังค์มากเลย คือไปแล้วมันมันไม่ได้อะไรเลยนึกออกไหมครับโอ้โหตื่นเช้ามาวิ่งวิ่งแค่ผมไปพิพิธภัณฑ์ก็แตะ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 อะไรก็ยังไม่ได้เลย แต่บางที่เราทำไมฮะเราเรารู้สึกเราได้คุ้มเราได้ทำทุกอย่างนึกออกไหมครับงั้นคำว่าคำว่าไม่เสียดายตังค์ก็คือว่าพอซื้อแล้วลูกค้ากลับไปคิดโอ้โหมันคุ้มค่าสุดๆแล้วที่สำคัญคือลูกค้าอยากจะบอกต่อให้คนอื่นใช้ด้วยเพราะมันคุ้มค่าสุดๆไม่เสียดายตังค์คำพูดนี้ที่ผมอยากให้ ลูกค้าของคุณที่มาซื้อของจากเราไปพูดคำพูดนี้เฮ้ยไม่เสียดายตังค์เลยทุกบาทที่ใช้ไปคุ้มกับคุณมากถามว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ เราก็จะชี้ให้เห็นว่ามันทำได้ยังไงบ้างนะครับในกระบวนการขั้นตอนต่อไปจากนี้ ก่อนจะไปตรงนั้นก็ให้คำนิยามของของเขา value ก่อนนะครับให้เขาเข้าใจตรงกันก่อนแล้วเราจะได้เดินหน้าด้วยกันได้ คือคำว่า value หมายถึงการที่ทำไมครับบริษัทนั้นเนี่ยนะครับที่สามารถส่งมอบประโยชน์นะใช้ศัพท์ศิลศาสตร์เรียก utility แต่ประโยชน์ที่ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาได้ได้กับเสียนั้นมันมันคุ้มค่ากันมันได้มากกว่าเสีย สังเกตนิดนึงนะครับว่ามีสองสามประเด็นใหญ่ๆที่คุณต้องระวังมากเวลาพูดถึง value ข้อแรก value เกิดขึ้นจากมุมมองของลูกค้าแปลว่าลูกค้าเป็นคนประเมินมันไม่ใช่เราเราอาจจะบอกว่ามันดีแต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้มันมันก็ไม่มีความหมาย คุณเคยทราบไหมครับว่าเอ่อถ้าคุณซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปมานะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นกล้องอะไรก็ตามที นะครับฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับ มีเคยมีนักวิจัยคนหนึ่งเคยเคยไม่รู้ทำอะไรไม่รู้สำรวจเล่นๆทราบไหมว่าหนังสือคู่มือที่มากับพวกเอพวกอุปกรณ์ดิจิทัลพวกนี้มีกี่หน้า พบว่ามีสี่ร้อยหน้าโดยเฉลี่ย ถามว่าคุณเปิดอ่านสักหน้าไหมบอกไม่เปิดอ่านเลยนึกออกไหมครับงั้นสุดท้ายแล้วไอ้ value เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ที่คุณคิดงั้น value ไม่ได้อยู่ที่ที่บริษัทเป็นคนคิดอยู่ที่ลูกค้าเป็นคนคิดนะลูกค้าเป็นคนประเมิน ครับว่าว่าชอบหรือไม่ชอบมีหลายตัวอย่างที่เราจะเห็นว่ามันอยู่ที่ลูกค้าจริงๆอย่างเช่น อย่างอย่างเรื่องถอนฟัน นะเรื่องการทำฟันผมจำผมจำได้แล้วก็แล้วหลังนี้ผมพาผมเราพาลูกไปหาหมอหมอจะพูดทุกคนเลยหมอพูดหมอทุกคนเลยนะเวลาหมอฟันก็จะพูดกับจะเรียกพ่อแม่เข้าไปก่อนก่อนให้ลูกเข้าไปเรียกพ่อแม่เข้ามา เทศก่อน พ่อแม่ครับพ่อแม่กรุณาเอาความกลัวของพ่อแม่ตอนที่เจอรุ่นรุ่นคุณพ่อแม่เนี่ยออกไปนะคะอย่าไปปลูกฝังลูกนะคะเพราะกลัวหมอฟันเฮ้ยคุณหมอรู้ได้ยังไงมันคงเจอเหตุการณ์เดียวกับเราสมัยเด็กๆเพราะเวลาเราไปหาหมอฟันทีไรโอ้โหทรมานทรหดทรกรรมมากนะครับแล้วเราเกลียดหมอฟันมากทันทีที่เห็นเก้าอี้หมอฟันเราก็จะสยองแล้วนะครับแล้วแล้วรุ่นผมผมก็จะโดนไปหาหมอฟันมากเพราะว่าเวลาคุณคุณแม่ไปโรงพยาบาลคุณแม่ก็ไม่เห็นลูกนั่งว่าอ่ะมึงไปหาหมอฟันไปนะหมอฟันก็ทำทุกอย่างเลยฟันผมผมก็กลัวมากนะหลังจากนั้นแต่ว่าพอไปดูสมัยนี้นะหมอฟันโอ้โหลูกสาวผมชอบมากไปหาหมอฟันทีไรมีความสุขมากเพราะอะไรฮะ ถ้าคุณลงไปนอนที่เบาะก็จะมีทีวีโดเรมอนให้นั่งดูนะดูเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะเดี๋ยวนี้มีอะไรนะถ้าถ้าจะอะไรนะใส่ฟลูออรีนใช่ไหมฟลูออไรด์ก็จะมีหลายกลิ่นจะเอากลิ่นอะไรกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นมีหมดรุ่นผมมีอยู่ในกลิ่นเหม็นๆรู้อย่างเดียวถูกไหมฮะนั่นสังเกตว่า value มันต่างกันเยอะนะครับนะนั้นมันอยู่ที่คนประเมินด้วยนะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากที่ต้องฝากไว้ว่าไอ้คำว่าได้คำว่าเสียเนี่ย ได้กับคำว่าเสียเนี่ย มันมันมีมิติที่กว้างมากมันเป็นรายละเอียดที่คุณต้องมองเพราะคำว่าเสียเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินนะครับ ลูกค้าซื้อของของคุณไปมันไม่ใช่แค่เงินนะครับ มันหมายถึงความพยายามด้วย งั้นแล้วตรงเนี้ยถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาของลูกค้าได้บางทีมันไม่อยู่ที่เงินแต่มันมันหมายถึงความสะดวกลูกค้าก็ยอมจ่าย งั้น value อย่าไปคิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียวทำไงให้ถูกที่สุดไม่ใช่ทำไงให้ลูกค้าเสียเวลาน้อยที่สุดทำไมลูกค้านะครับแล้วเสี่ยงน้อยที่สุดทำให้ลูกค้าทำไมครับมีความรู้สึกดีมากที่สุด นะครับนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากนะครับในการที่จะสร้าง value นะครับนอกจากเรื่องของได้กับเสียต้องมองทุกมิติมันถึงเป็นที่มาของคำว่าสามสิบสามที่ผมใช้ชื่อไว้ในในการ เสวนาครั้งนี้ว่าคุณต้องมองครบรอบด้านแล้วคุณจะพบว่ามันมี value ต่างๆที่คุณสามารถใส่เข้าไปในสินค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้านะครับสนใจแล้วคนเราจำนวนมากมักจะไปติดกับคำว่า quality คำว่า value กับ quality นะครับหรือว่าคุณค่ากับคุณภาพมันต่างกันนะครับเรามักจะบอกว่าเอ้ยถ้าสินค้าคุณภาพดีต้องคุณค่าเยอะผมว่าไม่ใช่ครับคุณภาพดีมันมักจะตามมาด้วยต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะครับวัตถุดิบที่ดีต่างๆที่มันสูงขึ้นแต่อย่างที่บอกลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะว่าคุณภาพอย่างเดียวลูกค้าซื้อว่าคุ้มค่าด้วยนะครับนะงั้นบางทีลูกค้าไม่จำเป็นต้องต้องซื้อของที่ perfect value เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล มุมมองของแต่ละบุคคลแล้วก็ขึ้นกับรสนิยมของแต่ละบุคคลด้วยที่ฝากให้คุณคิดต่อนะครับ ตัวหลักสำคัญที่ผมพยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นในการทำ value คือการมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มองรอบด้าน เฮ้ยคำว่ารอบด้านเนี่ยมันมันมันก็มันก็ดูเยอะเนาะมันมองยังไงนะผมก็ให้สูตรเอาไว้ สี่ สี่ สิบเอ็ด นะ มันไม่ใช่สี่สิบหกนะครับ สี่สิบเอ็ด มี สี่ ฟอร์มนะครับนะ สี่ step แล้วก็ สิบเอ็ด touch point นะครับ เราเริ่มต้นที่ตัว สี่ step ก่อน ผมอยากบอกว่าเวลาลูกค้าประเมิน value ลูกค้าไม่ได้ประเมิน value ณตอนซื้อ หลายคนเข้าใจว่า สำคัญมากที่ลูกค้าซื้อ ตอนที่ลูกค้าซื้อต้องพยายามให้ลูกค้าเห็นว่าเขาได้คุ้มค่ากว่า แต่จริงๆแล้วลูกค้าประเมิน value มันตั้งแต่นาทีแรก จนกระทั่งเขาทิ้งสินค้านั้นไป เชื่อไหมครับ สินค้าหลายอย่างลูกค้าซื้อผมเป็นคนหนึ่งที่ซื้อของเพราะว่ามันหาง่าย หาทางเน็ตได้ผมก็ซื้อแล้ว ผมไม่เปรียบเทียบด้วยซ้ำไป แล้วคนบางคนอาจจะต้องไปเปรียบเทียบ แต่ผมไม่เอา ผมเอา value ของผมคือเวลา ผมไม่ซีเรียสที่ต้องไปนั่งหาเยอะแยะขอให้มันหาซื้อง่ายหาซื้อเร็ว นั้น value เนี่ยมันมี step ของมันที่ที่สามารถสร้าง value ได้ตั้งแต่ที่คุณเห็นที่ผมใส่ไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่คุณคุณหาซื้อ search นะหาข้อมูลนะหาข้อมูลมาลูกค้าก็หาข้อมูลงั้นเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ลูกค้ารู้สึกว่าข้อมูลหามาได้ยากมาก ลูกค้าก็ตัดมันออกจากตัวเลือก คุณเชื่อผมไหมอ่ะนั่นจริงแล้วสำคัญประการแรกคือทำยังไงให้ตอนหาซื้อมันหาข้อมูลได้ง่าย เปรียบเทียบได้ง่าย ลูกค้าทุกคนรู้งั้นสำคัญมากคือทำไงลูกค้าสามารถหาเอง มันไม่อยู่ที่การความหลากหลาย มันอยู่ที่คุณให้ choice แล้วคุณแนะนำ choice ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เข้าใจผมพูดนะมีสองอย่างนะหนึ่งต้องให้ choice คือลูกค้ายังไงก็ตามทีชอบเลือก แต่ข้อที่สองต้องมีคนบอกทางเลือกที่ดีให้เขาด้วย สำคัญคือต้องมีตัวเลือกที่ดีงั้นไอ้พวกคอมพิวเตอร์มันถึงได้เกิดนะครับ นึกภาพออกไหมครับคอมพิวเตอร์มันถึงได้เกิดมันเคยดูประวัติของเรา แล้วก็พยายามที่จะดูทางเลือกที่เหมาะสมให้กับลูกค้า แล้วก็บอก choice ที่ดีให้กับลูกค้าด้วย ถูกไหมครับงั้นคอมพิวเตอร์ตัวฐานข้อมูลสำคัญมาก ที่คุณจำเป็นต้องรู้ข้อมูลลูกค้าเพื่อที่ทำให้คุณสามารถให้ choice ที่เหมาะสมกับลูกค้าได้งั้นต้องสองอย่างนะครับมี choice แต่ขณะเดียวกันคุณต้องแนะนำ choice ที่เหมาะ เพราะถ้าแบบนี้เมื่อไหร่บริษัทลูกค้าก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหบริษัทนี้มันจริงใจกับเราเว้ยมันไม่หลอกเรา มันไม่เอาของมามั่วซั่วไม่ได้หลอกขายเอาโน่นเอานี่มาหลอกหลอกขายแต่มันรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรนะลูกลูกค้าก็รู้สึกว่าคุณแฟร์กับกับเขาแต่ว่าสังเกตไหมครับว่าลูกค้าเนี่ยพยายามดูเหมือนกันว่าคุณรู้ใจเขามากน้อยแค่ไหนยิ่งรู้ใจใครลูกค้าเออใช่นี่มันรู้ นะครับงั้นสำคัญมากสองอย่างนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในตอน search คุณต้องให้ลูกทางเลือกกับลูกค้าเพราะไม่มีเลยลูกค้าไม่ชอบคุณถูกบังคับยังไงยังไงก็ต้องชอบเลือกที่เลือกยังดีกว่าไม่ได้เลือก แต่ว่าเขาไม่อยากเลือกเองเขาอยากให้คุณเป็นคนแนะนำที่เรา best recommendation ใช่ไหมทำยังไงก็คือฐานข้อมูลแหละครับ ความใกล้ชิดกับลูกค้าคุณจะรู้เหมือนเหมือนเหมือนเวลาคุณไปซื้อเสื้อนึกภาพออกไหมเข้าไปในร้านเสื้อผ้า คุณคงไม่อยากเห็นลายเดียวทั้งร้านอยากเห็นหลายๆลายแต่ที่แน่คุณเลือกไม่ถูกแน่นั่นสำคัญมากคือมี choice แต่ต้อง recommend ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ปล่อยลูกค้าตามสบายใจเธอไปนั่นตายแน่ ข้อสองก็คือตอนขั้นตัว purchase ตัว purchase เนี่ยผมอยากฝากไว้นิดนึงว่าอย่าไปมองเพียงแค่ว่าเรื่องของการซื้อการการราคาอย่างเดียวพูดถึงความยุ่งยากในการเข้าไปหาซื้อนะการได้สินค้าได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนสังเกตไหมครับว่าทำไมผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ว่าเราเราทำเว็บไซต์ขายของแล้วคนไม่ค่อยนิยมเหตุผลข้อหนึ่งก็คือเสียเวลารอ ผมไม่รู้คุณเป็นเหมือนผมไหมแต่ผมเป็นอย่างนี้ที่ผมผมจ่ายตังค์แล้วผมอยากได้ของถูกไหมครับเรื่องของการใช้ สำคัญมาก ก็คือตอนใช้เนี่ยเข้าใจอย่างหนึ่งผมมักจะบอกนักศึกษาผมเสมอเวลาคุณทำสินค้าอย่าคิดถึงสินค้าเราอย่างเดียวให้คิดถึงสินค้าประกอบการใช้ของสินค้าด้วย เข้าใจผมพูดไหมครับ ถามว่าวันนี้ถ้าสมาร์ทโฟนไม่มีแอป มันคือโทรศัพท์ห่วยๆหนึ่งเครื่อง ผมพูดถูกไหมครับแต่ที่มันดีคืออะไรมันถ่ายปุ๊บแล้วทำไมมันขึ้น Facebook ได้ นั้นสำคัญมากก็คือสินค้าของเราต้องคิดถึงแล้วสินค้าประกอบด้วย สินค้าเราจะตายหรือไม่ตายบางทีมันขึ้นอยู่กับสินค้าประกอบด้วย นึกภาพออกปรินเตอร์จะขายไม่ได้ถ้าคอมพิวเตอร์มันขายไม่ได้ ผมพูดถูกไหมงั้นก่อนที่คุณจะทำอะไรบางอย่างต้องทำว่าสินค้าประกอบการใช้ของเรามีไหม สินค้าประกอบการใช้ของเราทำไงให้มันดูดียิ่งเรามีสินค้าเยอะๆเยอะๆเยอะๆประกอบใช้ได้มันเหมือนมีคนมาต่อยอดนึกภาพออกไหมที่สมาร์ทโฟนมันขายได้เพราะมีแอปสารพัดแอปที่คุณสามารถเล่นได้เพราะเพราะมันมีตรงนี้ไง นะถ้ามันมีตรงนี้ไงไอ้สินค้าประกอบการใช้ตรงนี้แหละที่สำคัญมากนะครับแล้วบางทีสินค้าประกอบการใช้มันจะมีผลต่อการเลือกซื้อของเราอย่างเช่นผมเคยออกถามนักศึกษาว่าเฮ้ยสินค้าประกอบการใช้ของเสื้อคืออะไร งงเสื้อมีสินค้าประกอบการใช้ด้วยเหรออาจารย์ มีสิเธอเธอคงไม่ได้เอาเสื้อมาใส่ทันทีมีอะไรบ้างอาจารย์ผงซักฟอกอย่างแรกคุณคงไม่ใส่เสื้อแบบไม่ไม่ซัก สองอะไรนะไม้แขวนเสื้อสามอะไรนะเตารีดถามว่าทำไมคนบางคนถึงถึงซื้อเสื้อยืดไม่ไม่ชอบซื้อเสื้อเชิ้ตคำตอบเพราะไอ้เตารีดไงคุณเพราะมันมีไอ้เตารีดนี่ไงงั้นถ้าเราสามารถเห็นสินค้าประกอบการใช้ได้แล้วลองมาดูซิรอบวงมันสินค้าประกอบการใช้ไหนเราตัดทิ้งมันได้บ้างทำให้สินค้ามันไปอยู่ที่เดียวกันที่แน่ๆคือการมองสินค้าประกอบการใช้จะช่วยทำให้เรามองเห็นว่ามันมีทางออกมีปัญหามี innovation อะไรที่เกิดขึ้นได้บ้างและ value ที่เกิดขึ้นได้ยังไง value ที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของความเสียเวลาของลูกค้าจริงแล้ว value ของการทิ้งก็สำคัญเหมือนกันงั้นทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกทิ้งแล้วมันมันมีมูลค่าสร้างของมันบ้างไม่ใช่ทิ้งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรกับมันเลยถูกไหมครับแม้ไอ้ตอนทิ้งก็สำคัญมากจะรีไซเคิลยังไงมีรีไซเคิลได้ไหม นะครับอันนี้อันนี้ก็ยิ่งยิ่งสำคัญใหญ่นะครับนะก็มีส่วนสำคัญด้วยในการที่จะเลือกซื้ออย่างเช่นเราพูดถึงหมึกพิมพ์เราจะเห็นได้ว่า ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าตัวหมึกพิมพ์เนี่ยนะฮะราคามันทำไมมันแพงกว่าปรินเตอร์นะเดี๋ยวนี้ไอ้ inkjet ถูกไหมฮะทำยังไงให้มันถูกอ่ะแล้วลูกค้ารู้สึกว่าโอ้โหอย่างนี้กูซื้อใหม่ดีกว่าใช่ไหมครับรีไซเคิลดีกว่าไหมทำไมต้องไปต้องไปซื้อหมึกใหม่งั้นพวกนี้มีผลอย่างยิ่งต่อการกระบวนการในการซื้อของลูกค้านะครับดังนั้นอยากฝากว่าทุก step นะครับ ทุก step เลยที่คุณสามารถจะสร้าง value กับลูกค้าได้ ครับมองไปเรื่อยๆนะวิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้คือการไปไปนั่งอยู่ในนั่ง กับเขานั่งดูเขาทำวิธีการหนึ่งเพื่อจะช่วยในการที่ทำให้คุณสามารถเห็นตัวตัว value สี่ step ง่ายๆ ที่เมื่อกี้ผมพูดไว้ก็คือการตั้งคำถาม ที่เราเรียกว่า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ Who what when where why นะครับต้องมีการหนึ่งด้วย why not ด้วย นะเพื่อจะทำให้เราเห็นว่า value มันอยู่ตรงไหน ตรงไหนบ้างที่เราที่เรายังไม่ได้ทำตรงไหนบ้างที่เราควรจะจะใส่เพิ่ม อย่างเช่น ตรง search ตรงการหาข้อมูลนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าตรงการหาข้อมูลเนี่ยคุณสามารถถาม who what when where why how หรือ why not ได้ อย่าง who ตอน search เราก็ต้องถามก่อนว่า ข้อมูลเนี้ยนะฮะตอนหาข้อมูลเนี่ยใครมีส่วนช่วยเราได้บ้างนะครับ หรือว่านะครับเออมีใครที่จะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เราได้บ้างนะตัวตัว who นะครับ นะบางทีตัว search เหล่านี้นะครับคนที่ให้ข้อมูลคุณได้เนี่ยเราพูดถึงคนให้ข้อมูลได้เนี่ยก็สำคัญอย่างยิ่งนะครับเราสังเกตได้ว่าทำไมบริษัทต่างๆถึงต้องเลือกพรีเซนเตอร์ที่ทำไมที่มัน match กับตัวลูกค้าเพราะมันหมายถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูลของคุณงั้นข้อแรกที่คุณต้องรู้ก่อนว่าเวลาลูกค้าหาข้อมูลเนี่ย search เนี่ย who ใครครับที่จะเป็นคนที่ทำไมให้ข้อมูลที่เหมาะสมกับลูกค้าได้เนี่ยตัว search มันคือ value บางทีเราซื้อของเพราะว่าพรีเซนเตอร์ก็เยอะ เราก็จะเห็นข้อนี้อยู่ด้วยงั้นการ search ก็ต้องที่ who what คือเขาหาอะไรบ้าง นะจากจากตัวตัวตอน search เขาดูอะไรบ้าง ข้อแรกคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเวลาเราเราซื้อของเนี่ยลูกค้าบางทีไม่สามารถที่จะดูทุกแบรนด์ได้ ลูกค้ามักจะต้องมีอะไรมีเกณฑ์ง่ายๆ basic basic นะครับอย่างเช่น ลูกค้าจะบอกว่าผมเอาแบรนด์ญี่ปุ่นก่อนลูกค้าบอกว่าจะเอาแบรนด์ยุโรปก่อนนั้นเราต้องหาให้เจอก่อนว่าลูกค้าใช้ใช้อะไรนะครับในการที่จะไปหาแล้วไปหาอะไรบ้างนะครับเราก็จะสามารถให้ได้เหมือนกับที่เราเราสร้างเว็บไซต์ จะสร้างเว็บไซต์ยังไงให้ให้คนเขาอยากดูก็ต้องหา what ที่เขาอยากมองหาจริงๆนะเรื่องของ when กับ where เรื่องสถานที่เวลาก็ต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าจะไปหาข้อมูลที่ไหนเวลาไหนยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นกับไลฟ์สไตล์ลูกค้าด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือตัว how อย่างไรนะครับลูกค้าหาข้อมูลอย่างไรนะครับสื่อที่เขาใช้นะก็คล้ายๆกับตัว where เหมือนกันสุดท้ายก็คือ why not ก็คือทำไมทำไมเขาไม่หา ใช่ไหมสังเกตได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับว่าเราจะเห็นว่าหลายคนเวลาซื้อของ ไม่ได้หาข้อมูลอาศัยอย่างเดียวก็คือถามเพื่อน ต้องถามด้วยว่าทำไมเขาถึงถามเพื่อนนะส่วนใหญ่เหตุผลข้อหนึ่งก็คือว่าเพราะเพื่อนเขามักจะเป็นอะไรผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการงั้นไอ้ตัว why not เหล่านี้เราต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไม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 เขาถึงไม่หาข้อมูล หรือเป็นเพราะว่าบริษัทให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง บริษัทให้ข้อมูลที่มากเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมจนกระทั่งลูกค้าสับสนไปหมดเลือกไม่ถูกถามคนที่เคยใช้ดีกว่าไหม ผมอยากชี้แจงนิดนึงเป็นความเข้าใจที่ที่ที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเวลาลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าจะดูปัจจัยที่ที่ดีนะสินค้าที่มีประสิทธิภาพในการซื้อ คุณเชื่อไหมครับว่าจากงานวิจัยหลายชิ้นหลายครั้งยืนยันอีกครั้งว่าลูกค้าเวลาซื้อของต่างๆเนี่ยเขาจะมีปัจจัยหลายอย่างก็จริงถ้าเราแบ่งแบ่งเป็นกลุ่มจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆปัจจัยที่ทำให้สินค้ามันขายได้ กับปัจจัยที่ทำให้สินค้ามันขายดี ทันไหมครับ ไอ้คำว่าสัญลักษณ์หรือ symbol เนี่ยมันมีข้อดีของมันคือว่าถ้าหากว่าเราสามารถสร้างอะไรก็ได้ให้มันเป็น symbol เนี่ย หนึ่งลูกค้ามันสามารถคิดได้มากนั้นสื่อความหมายนอกจากทำให้ลูกค้าเข้าใจง่ายลูกค้าตัดสินใจง่าย มันจะมีผลต่อคนรอบข้างด้วยนั้นไอ้ความหมายเหล่านี้เราสามารถสร้างได้ไหมและนี่เองที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องสร้างแบรนด์ แบรนด์ไม่ใช่แค่ขอให้คุณมีชื่อ ย้ำนะไม่ได้แปลว่ามีชื่อแต่ให้มันมีความหมายที่พอลูกค้าเอ่ยชื่อนี้ปุ๊บต้องนึกออกเลยว่ามันคืออะไร มันบอกอะไรเรามาและสังเกตไหมครับว่าความหมายหมายถึงการที่เราจะพยายามสร้างสัญลักษณ์เพื่อทำให้ลูกค้าใช่ไหม รู้เข้าใจสินค้าของเราแล้วก็รวมถึงคนรอบข้างก็เข้าใจด้วยนะครับแล้วก็สื่อความหมายไปยังคนรอบข้างด้วยซึ่งถามว่ายากไหมคำตอบก็ยากพอสมควรนะครับต้องอาศัยการเข้าใจแล้วก็บางทีบางทีอาศัยลูกฟลุกอะผมว่า บางทีคนก็พูดกันแล้วก็ทำให้ยี่ห้อเราติดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน